สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังอยู่กับ คุณอา ชื่ออะไรคะ
วิชาญงามสม
คุณอาวิชานะคะคุณอาวิชานี่เป็น อดีต
อ่าจะ
เคยรับราชการ
เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตำแหน่งนายท้ายเรือกล
ค่ะป้าสุอยากจะให้คุณอา แนะนำชาวบ้านที่อยากจะรับประทานแมงดาทะเลว่าแมงดาทะเลชนิดไหนปลอดภัยแมงดาชนิดไหน มีพิษทานได้หรือว่าทานไม่ได้ คุณอามีความเห็นว่าไงคะ
ครับสำหรับแมงดาที่มีพิษนะครับเขาจะเรียกว่ามีเหลาเกาะ ที่ตัวครับหรือที่หางครับมันจะมีขนขึ้นจุดนี้พอทานเข้าไปแล้วมันจะเมา ส่วนมากปุ๊บอ่ะ และเครื่องในก็จะอันตรายครับบางทีปุ๊บอ่ะเครื่องในแตกอะไรจุดเนี้ยปุ๊บอ่ะ อันตราย
อ่า
ครับจะมีเส้นเมาครับเส้นดำๆอะครับแต่โคนหางอะจะมีขนครับที่เขาเรียกเหลาขึ้นนะครับผมมีเหลาเกาะส่วนมากจะเป็นรูปร่างแมงดาถ้วยครับกลมๆตัวไม่ใหญ่ ที่คนรับประทานไปแล้วเมาครับถ้าทานน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับบางคนทานไปเยอะปุ๊บก็ถึง
อาจ
อาจเสีย
มีอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะคะ
ครับมีอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับ ต้องระวังครับผมต้องระวัง
คุณอาบอกต้องระวังนะคะทีนี้ อยากจะให้ คุณอา แนะนำว่าถ้าเราอยากจะรับประทานจริงๆเราควรจะเลือกซื้อกับ แม่ค้าที่เราสามารถไว้ใจได้แล้วก็ให้หาข้อมูลก่อนรับประทาน
ที่จะปลอดภัยครับก็ส่วนมากก็ชาวประมงพื้นบ้านน่ะชุดนี้เขาจะมีความรู้ถึงหน้าไหนว่ามีพิษหรือไม่มีพิษ
ค่ะ
จะเอามารับประทานไม่ได้แต่สำหรับข้างๆในหมู่บ้านครับจะมีหมู่บ้านประมงแล้วก็มีร้านอาหารอยู่แถวแหลมแม่พิมพ์นะครับชุดนี้ก็จะมีไม่มีอันตรายครับ
อ่า
ส่วนมากผู้ประกอบการปุ๊บก็จะเป็นประมงพื้นบ้านครับก็จะรู้เขาจะไม่ทำให้นักท่องเที่ยวทานครับผม
ค่ะ
เขาจะ
ก็พูดง่ายๆคือถ้าจะเชื่อใจได้ก็คือจะต้องเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นชาวบ้านชาวประมงที่ มีความรู้ทางด้าน ดู แมงดาทะเลจริงๆเพราะถ้ามีพิษเขาจะไม่ทำให้ชาวบ้านทาน
ครับผม พวกประมงพื้นบ้านเนี่ยจะรู้ครับเขาจะไม่ทานครับถ้ามีพิษถึงเวลาหน้ามีพิษครับที่ว่ามีขนเกาะที่หางครับเรียกเหลาชาวบ้านก็จะไม่เอามารับประทานครับผมแต่การมาทำปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็จะผ่าแล้วจะมีเส้นเมาครับเส้นดำๆเลยครับผมเขาก็จะดึงออก
ค่ะ ก็คุณอาบอกว่าจะมีช่วงฤดูกาลที่ว่าเขา จะมีพิษเหมือนอย่างที่เป็นข่าวนะคะก็คือ แมงดาทะเลเขาจะไปทานสาหร่ายที่มีพิษมาใช่ไหมคะคุณอา
ใช่ครับ
แล้วเขาจะมีลักษณะคือเขาจะมีหนามขนๆเกาะอยู่เนี่ยคุณอาก็จะเรียกว่าเหลานะคะ คือมีพิษไม่สามารถรับประทานได้นะคะ ทีนี้ความแตกต่างของแมงดาทะเลถ้วยกับแมงดาทะเลที่ว่าสามารถรับประทานได้ไม่มีพิษ ความแตกต่างของเขาก็คือให้สังเกตเบื้องต้นที่ขนาดนะคะ แมงดาที่มีพิษหรือว่าแมงดาถ้วยจะมีลักษณะที่เล็กกว่า ส่วนแมงดาที่รับประทานได้ จะมีลักษณะที่ตัวค่อนข้างจะโตกว่า และมีราคาค่อนข้างสูงกว่านะคะ ก็ต้องพิจารณากันดูให้ดี ถ้าอยากจะรับประทานยำไข่แมงดาทะเลจริงๆ เพราะว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะมีรสชาติอันโอชะ ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของนักเปิบอาหารทะเลทีเดียวเลยนะคะ ป้าสุก็อยากจะให้สังเกต แล้วก็เลือกซื้อเลือกหากับผู้ที่มีความชำนาญทางด้านอาหารทะเลโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นพวกชาวบ้าน พวกแม่ค้าที่มีอาชีพประมงเป็นหลักนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าพวกเราชาวประมงก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ของอาหารทะเลไม่ว่าอาหารทะเลชนิดนั้น อย่างไหนทานได้อย่างไหนทานไม่ได้ แม้กระทั่งแมงกะพรุนนะคะ ก็จะมีแมงกะพรุนที่มีพิษ แล้วก็แมงกะพรุนที่ไม่มีพิษ สามารถนำมารับประทานได้โดยที่เราจะต้องเอาพิษเขาออก ซึ่งชาวบ้านหรือว่าชาวประมงนั้นก็จะมีประสบการณ์ แล้วก็มีพื้นฐานเกี่ยวกับอาหารทะเลกันเป็นอย่างดีนะคะ ท่านผู้ชม แล้วสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานป้าสุไม่แนะนำนะคะ ถ้า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยังไม่เคยทาน ยำไข่แมงดาทะเล ถ้าไม่จำเป็นหรือว่าไม่อยากรับประทานจริงๆป้าสุก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแพ้อาหารทะเลชนิดนั้นไหม เราก็ต้อง save ตัวเราเองเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แล้วป้าสุก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ก็เนื่องด้วยจากการรับประทานยำไข่แมงดาทะเลที่มีพิษเข้าไป และป้าสุก็จะนำสาระความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล็ก ๆ น้อยๆที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวประมง การหาอยู่หากินของชาวบ้านที่หากินกันตามแนวชายฝั่งน้ำตื้น มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ป้าสุก็จะขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีชัยกันค่ะทุกคน